สวัสดีค่ะเพื่อนๆและลูกค้าทุกท่านนะคะวันนี้จะพาเพื่อนๆไปเย็บถุงผ้าคอกระเช้าใบนี้กันค่ะเห็นไหมคะมันน่ารักมากเลยนะคะตัวนี้สามารถไปช้อปปิ้งนะคะหรือไปเดินตลาดได้เลยค่ะใส่ได้จุใจเลยนะคะเดี๋ยวเราไปชมวิธีการเย็บกันเลยค่ะ วัสดุอุปกรณ์ที่จะต้องทำถุงผ้าคอกระเช้าใบนี้นะคะชิ้นแรกเลยหลักๆก็จะมีผ้าสองชิ้นขนาดความกว้างสิบห้านิ้วและยาวยี่สิบนิ้วทั้งสองชิ้นเลยนะคะ แล้วก็แพทเทิร์นของเรา และที่ขาดไม่ได้เลยคือจักรเย็บผ้านะคะ เรามาดูวิธีการทำแพทเทิร์นเท่าแบบจริงกันค่ะก็หลักๆเลยจะต้องมีวัสดุอุปกรณ์ดินสอสร้างแบบดินสอสีไม้บรรทัดแล้วก็ไม้บรรทัดโค้งที่สำคัญเลยจะเป็นกรรไกรตัดเพจหรือตัดกระดาษค่ะ ขั้นตอนการทำแพทเทิร์นนะคะเพื่อนๆเพื่อนๆจะพับกระดาษแพทเทิร์นสร้างแบบ ครึ่งหนึ่งนะคะแล้วก็วัดความกว้างตรงนี้ ประมาณเจ็ดนิ้วครึ่งความยาว ประมาณยี่สิบนิ้วค่ะ จากนั้นนะคะเพื่อนๆวัดจากความยาวตรงหัวกระดาษตรงนี้นะคะตรงนี้จะเป็นสันทบกระดาษ วัดลงมานะคะประมาณแปดนิ้วค่ะแล้วขีดเส้นตรงค่ะ ขีดเส้นตรงตั้งฉากลักษณะนี้นะคะแปดนิ้ว จากนั้นตรงหัวตรงนี้ที่เราจะทำแขนนี่ค่ะตรงคอตรงที่เราจะผูกโบก็ประมาณสี่นิ้ว และตรงที่เป็นสายนะคะประมาณหนึ่งนิ้ว วัดตรงนี้ออกมาประมาณสองนิ้วครึ่งนะคะ แล้วตีเส้นฉากลงนะคะ จากนั้นนะคะก็จะทำการโค้งคอแล้วก็โค้งแขน อ่าโดยใช้ไม้บรรทัดโค้งนะคะ สำหรับท่านใดที่ไม่ถนัดในการโค้งนะคะให้ใช้ไม้บรรทัดโค้งจะทำงานได้ง่ายขึ้นนะคะ และก็โค้งแขนการโค้งแขนจะลงมาจากคอนะคะก็วัดลงมาจากจุดนี้นะคะจุดคอลงมา ถึงแขนนะคะประมาณสี่นิ้วค่ะเพื่อนๆวัดลงเลยนะคะก็ประมาณสี่นิ้ว นะคะจากนี้ลงมานะคะแล้วตีเส้นฉากค่ะ จากนั้นใช้ไม้บรรทัดโค้งตรงนี้นะคะ นี่ ลักษณะนี้ค่ะแล้วขีดเส้นได้เลยค่ะ ก็จะทำให้เราสวยงามขึ้น พอได้แพทเทิร์นลักษณะนี้แล้วนะคะเพื่อนๆตัดออกเลยค่ะตามเส้นที่เราขีดเส้นสีนี้นะคะความยาวและตะเหลานะคะตัวนี้อิงจะวัดจากแขนลงมาประมาณเจ็ดนิ้วครึ่งนะคะซึ่งรวมๆแล้วจากความยาวของตรงที่เป็นหูกระเป๋าตรงถึงชายตรงนี้นะคะประมาณยี่สิบนิ้วพอดีเลยค่ะ จากนั้นเราก็ ตัดตามเส้นที่เราโค้งเลยนะคะ เราก็จะได้ pattern เท่าแบบจริงนะคะ ตัวนี้จะเป็น pattern ที่เผื่อเย็บเรียบร้อยแล้วนะคะ ถ้าเพื่อนๆต้องการแบบขนาดกระเป๋ากว้าง หรือว่าแคบให้เล็กลงแล้วแต่เรานะคะ พอเรากางก็จะได้ลักษณะเช่นนี้ค่ะ ก็จะเหมือนชิ้นงานที่เป็นถุงกระเป๋าจริงของเรานะคะ เดี๋ยวเราจะมาวางผ้ากันค่ะ หลังจากที่เราได้ pattern เรียบร้อยแล้วนะคะ เท่าแบบจริงวิธีการวางผ้านะคะ เราก็จะกาง pattern ที่เราทำเป็นสันทบเมื่อกี้นี้ค่ะ ก็จะเป็นลักษณะเช่นนี้ค่ะ แล้ววางกับผ้าโดยที่ ใช้ด้านถูกชนด้านถูกกับผ้าสองชิ้นนี้ค่ะ แล้วเราจะตัดไปพร้อมๆกันเลยค่ะ สำหรับเพื่อนๆท่านใดอยากใช้งานได้ทั้งสองด้านนะคะ เราก็จะตัด pattern เท่าแบบจริงทั้งหมดสี่ชิ้นนะคะ เดี๋ยวเรามาเย็บกันค่ะ ขั้นตอนการเย็บนะคะ เราจะใช้ผ้าด้านถูกประกบด้านถูก แล้วจะเย็บด้านผิดค่ะ เย็บโดยรอบหนึ่งตีนผีตะเข็บข้างชาย อีกหนึ่งชิ้นชิ้นด้านในตรงข้างนะคะ เราจะเว้นช่องว่างเผื่อกลับผ้านะคะ หลังจากที่เราเย็บตะเข็บข้างนะคะ แล้วก็ชายของถุงผ้าเรียบร้อยแล้วทั้งสองชิ้นนะคะ เราจะกลับชิ้นงานมาลักษณะเช่นนี้หนึ่งชิ้น แล้วเราก็จะสวมกันเข้าไปข้างในค่ะ โดยนำชิ้นผ้าชิ้นนี้นะคะ สวมลงไปข้างใน เสร็จแล้วนะคะ เราจะกลัดสายทั้งสองชิ้นนะคะ โดยที่ด้านถูกชนด้านถูกลักษณะนี้ แล้วเราจะเย็บโดยรอบค่ะ หลังจากที่เราสวมทั้งสองชิ้นของถุงแล้วนะคะ เราจะมาเย็บวงคอถุงแล้วก็วงแขนถุงทั้งสองด้านกันค่ะ หลังจากที่เรากลับชิ้นงานออกมาแล้วนะคะ ก็จะเป็นลักษณะเช่นนี้นะคะ ตัวนี้เพื่อนๆก็จะมาเย็บต่อกันตรงด้านในวิธีนี้ก็ได้ค่ะ หรือจะไว้เป็นสำหรับการผูกก็ได้ค่ะ แต่ต่อไปนะคะ ถ้าอยากให้สวยงามขึ้นนะคะ เราจะมาเย็บกดรอยตรงนี้ค่ะ ตรงขอบด้านนี้ เดี๋ยวเราไปเย็บกันเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะมาเย็บก้นถุงด้านในกันนะคะ เราจะแบะตะเข็บตรงนี้นะคะ ทั้งสองด้าน จากนั้นเราจะมาประกบกันค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบให้ก้นถุงลึกนะคะ เพื่อนๆก็เย็บตรงนี้เข้ามาลึกตรงนี้นะคะ ประมาณสองนิ้วครึ่งนะคะ เสร็จแล้วเราจะมาเก็บรายละเอียดตรงข้างๆด้านข้างที่เราไว้พลิกกลับนะคะ เราจะใช้เข็มสอยหรือจะเย็บติดได้เลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะเพื่อนๆ ถุงผ้าคอกระเช้าของเราน่ารักไหมคะ ตัวนี้นะคะสามารถใช้ได้ทั้งสองด้านเลยค่ะ เดี๋ยวอิงจะพลิกให้ดูนะ นี่ เห็นไหมคะ สวยน่ารักนะคะ ถ้าชอบแล้วฝากกดไลค์นะคะ กดแชร์ส่งต่อเพื่อนๆด้วยนะคะ วันนี้อิงขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย